เพียงแต่เห็นหน้าแวบแรกหลายๆคนก็คงจำกันได้ดีกับชายคนนี้ที่มีฉายาว่านักเลงใบซาวผู้โด่งดังใน TikTok ทั้งๆที่บ่มี TikTok เป็นของตัวเองเลยโดยซ้ำชายผู้เป็นคู่ครองสาวติวแถมยังเว้าม่วนและอารมณ์ดีจากถิ่นฐานบ้านนอกบ้านนาพ่อแม่อ้ายถามหาอันนั้นมันเป็นเพลงของทีมงานลูกเคยไส้มองอย่างใดก็ตามและมื้อนี้บอลลุนรวมคลิปห้าคลิปที่มันโด่งดังใน TikTok ของชายที่เป็นคู่ครองของสาวติวมาให้พี่น้องในเบิ้งได้ชมกันโดยว่ากันว่าความมันความฮามีรวมอยู่นำกันทั้งห้าคลิปนี้เลยและอ้าวเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปเบิ้งกันเลย
ทีแค่หนึ่งนาทีจนวันนี้แล้วฉันยังลืมไม่ได้สักทีแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็นปี
แค่หนึ่งนาทีต่อจากนี้เราขาดกัน
เอาอีกง่ายๆอีกก็ตีว่ะหนึ่ง
บ่ได้บ่ได้ก็สิรับเด้อ
เออ
โอ้ยแหละน้องบ่ได้ บ่รับรับเรื่องเด้อ
<laughs> ยังก็มาไอนะ
บ่รับเรื่องรับนะ
ฮะเอาเอาง่ายๆว่ะหนึ่งข้อด้วยขอใช้เงินเจ้าเออว่ะเดียวหมุนม้วนหมุนม้วน
มีหยังมีหยังจะก็สิให้เงินใบเศร้าข่อยบ่
รับแล้วก็มีมือนับแบบนี้ เออ
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วมบ่ท่วมก็ยาแม่มัน
โอ้สุดยอด <laughs> สุดยอด ก็จะหัวนะก็อยากไหลได้ไว้ซะวะ เฮ้ย ขอใช้ให้จะใบดอยด้วยจะใส่เป็นอยู่
ใส่กันนะ
ตัวนี้เออใบใบยังนี่ตัวนี้
เออตัวนี้ตัวนี้เงินใบลอย
ใบลอยยัง
เออเป็นใบลอยกีบ
เบอร์ ใบลอยกีบหรือใบลอย ลอยบาทตัวนี้มันเงินไทยอะไรนะ
มันหาเงินไทยขอกันใส่ไรอยู่ดอก
บ่เงินไทยก็ใส่ได้มาเนี่ย
เออใส่ใส่ไรอยู่
แม่นบ่วะ
แม่น
ใจแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีจนวันนี้แล้วฉันยังลืมไม่ได้สักทีแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็นปี
แค่หนึ่งนาทีต่อจากนี้เราขาดกัน
อืมเจ้าสิยังเจ้าสิไปไสก็ไปบ้านไหน
นี่สิไปบุญในวัดนะกะโล
ไปบุญ อยู่อยู่วัดกะโหลกนี่บ่
เออจะปูเราตายเด้
โอ้ยายปู่เราตายใช่ผู้ใดทาแป้งให้เจ้าคือมางามแท้
ท่าท่าเองคนนี้นะ
แต่ทาเอง ขอยขอเบิ่งเด็กแน่ได้บ่
เด็กเด็กยัง
<laughs> ไผเอามากล้วยให้เจ้า
ก็จะให้ข่อยเลย
โดยจะจื้อข่อยอยู่เนาะบ่ได้เห็นกันดนเนาะ
บ้านบ้านอยู่บ้านนาขามบ่
เออนั่นแหละหักแพงกันเด้อ
บ้านนาขามเด็กน้อยหลายบ่
หลายอยู่
ก็ถามหาข่อยอยู่ว่าเขาอยากหยอกว่าเด็กน้อย
เออเขาอยากหยอก
เขาอยากหยอกข่อยนี่บ่
อืมโอ้สุดงามเนาะ ใช่จะมีอยู่นะ บอกโอ้ใช้คนเบิ่งเนี่ยกวดเบิ่งธงจะมันมีอีหยังเนี่ยวะฮะ
บักย่างนี่เด้
จะจะถืออีหยังใส่ธงจ้ะโอ้
หมักม่วง
มีแต่เขาจะเอาให้บ่
เออ
คันคอยให้เงินเจ้านี่จะสิย่างไปเลยบ่นี่
เออว่าสิให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อเอามาขอใบเศร้าแน่
เออ จะเจอข่อยก่อนข่อยซื้อน้อยเด้อ
เออซื้อซื้อหน่อย
ขอขอบใจทุกๆท่านที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเมื่อท่านเบิ่งมาฮอดขั้นนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันสำหรับบอลลูนก็สิขอบ่มีหยังหลายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี